นักเรียนโรงเรียนบ้านกลางวิทยาคมอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกรวมตัวประท้วงขับไล่นายสมานสารีคำผู้อำนวยการและนายบุญร่วมหอมสะอาดรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกลางวิทยาคมนะคะ โดยอ้างว่าได้จัดซื้ออุปกรณ์การเรียนที่แพงเกินจริงมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมรวมทั้งไม่สนับสนุนเสริมสร้างศักยภาพให้แก่นักเรียน ทางนี้แกนนำนักเรียนทำหนังสือถึงผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 39 ขอให้พิจารณาย้ายผู้บริหารทั้งสองคนออกจากโรงเรียนภายใน 24 ชั่วโมงค่ะ ด้านนายมนเทียนม่วงศรีศักดิ์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 39 รับปากนะคะว่าจะนำเสนอผู้อำนวยการสำนักงานเขตให้รับทราบและสั่งการต่อไป ขณะที่นายสมานสารีคำผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกลางวิทยาคมระบุนะคะว่าได้มอบหมายให้ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบชี้แจงกับกลุ่มนักเรียนจนเข้าใจการบริหารงบประมาณของโรงเรียนแล้วและจะชี้แจงไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 39 เพื่อรับทราบอีกครั้ง ส่วนสาเหตุที่มีการเคลื่อนไหวดังกล่าวนะคะเชื่อว่าอาจเกิดจากการได้รับข้อมูลที่คลาดเคลื่อนไปจากข้อเท็จจริงค่ะ